คือบรรดาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ระหว่างกองทัพปลดแอกกับกองทัพของรัฐบาลไทยเนี่ย
ค่ะ
สู้กันมาตั้งแต่วันเสียงปืนแตกเนี่ย ตายกันทั้งสองฝั่งเนี่ย
ค่ะ
อาจจะหลายคนหรืออาจจะหลายพันหรืออาจจะเป็นหมื่น ทั้งสองฝั่ง กองทัพของรัฐบาล นะครับทุกปีก็จะมีพิธีศพ ของบรรดาทหารบรรดาตำรวจ นะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในนะครับในสมรภูมิ ในแต่ละภูนะครับในแต่ละฐานที่มั่น ก็มีความตายของนักรบประชาชน
ค่ะ
นะครับของกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทย ก็ตายไม่ได้ต่างกัน
อืม
ต่างก็มีอนุสรณ์ นะครับในการต่อสู้ในแต่ละยุทธการ มีประวัติมีการรำลึกมีการทำบุญกันแทบทุกปีกันทั้งสองฝากฝ่าย คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับหลังจาก หกสิบหกทับสองสาม เป็นต้นมานั้น
ค่ะ
นะครับ แม้ว่าเสียงปืนจะได้ดับลง แต่ว่าในพื้นที่ทางการเมืองก็ ขับเคลื่อนอย่างระมัดระวัง หลังจากนี้นะครับพรรคคอมมิวนิสต์ นะครับได้ร่วมมือกับรัฐบาล นะครับเข้าพัฒนา ชาติไทยร่วมกันนั้น ไม่เคยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่มาจากกองทัพปลดแอกก็คือหมายความว่า
ค่ะ
นะครับคนที่ใส่หมวกดาวแดงทั้งหลายเนี่ย เป็นทหารนักรบประชาเนี่ย
อืม
นะครับก็เป็นรองนายกได้เป็นรัฐมนตรีศึกษาได้ เป็นเลขาธิการนายกได้ เป็นรองประธานสภาได้
ค่ะ
แต่ไม่เคยมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
และรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ค่ะ
ซึ่งไปคุมตำรวจด้วยนะ
ค่ะ
ตำรวจนี่ถูกตีโรงพักนี่ตายกันระนาวนะ
อืม
นะครับ โรงพักไม่ว่าบ้านนาเดิมที่ผมยังทันอยู่
ค่ะ
นะครับนี่ก็ระนาวอำเภอศรีชนนี่ก็ยังตีแตกเลย
อืม
หลายๆที่นะครับในแต่ละค่าย เวลาเกณฑ์ทหารพศนั้นก็กลับไม่เคยครบ
ค่ะ
นะครับทหารพรานนี่ก็ตายเป็นจำนวนมาก
อืม
ในแต่ละยุทธการ เช่นเดียวกันกับนักรบของกองทัพปลดแอก ซึ่งเป็นขบวนการนักศึกษาประชาชนกรรมกรชาวนา ก็ตายไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากัน
ค่ะ
ความเป็นจริงนั้นไอ้พื้นที่แห่งความสมดุลนั้น
ค่ะ
ต่างฝ่ายเขาก็ต้องจัดด้วยความระมัดระวัง
อ่า
ที่ไม่ไปสะกิดแผลเป็นเดิม นะครับ คือเนี่ยนะครับลองคิดง่ายๆว่า กองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเหมือนกับคนใส่ดาวแดงหมวกเขียวดาวแดงเนี่ย เดินเข้าไปสั่งการผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ค่ะ
ผู้บัญชาการฐานสูงสุด
ค่ะ
ผู้บัญชาการฐานบกฐานเรือฐานอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อืม
คือเดิมมันไม่มีความรู้สึก
ค่ะ
แต่ว่าพอนานวันเข้า
อ่า
นะครับก็มีรายชื่อกันทั้งสองฝ่ายเห็นไหม
ค่ะ
คือคนที่ไม่ต้องการจะมีเรื่องเนี่ย เขาจะไม่กล้าแต่งตั้ง
อืม
เพียงแต่ว่านี่นะครับเมื่อระบบโควต้าแม้ว่าจะมีรัฐมนตรีช่วยไป
ค่ะ
คุณจะเอาอะไรไปการันตีอะไรอะ
อืม
นะครับ คือหมายความว่าจะเป็นคนของใครก็ตาม
ค่ะ
คุณจะเอาอะไรไปการันตีกับความรู้สึกของทหารทหารก็ได้
อืม
นะครับความเป็นจริงมันไม่ควรจะเกิดขึ้นมันละเอียดอ่อน
ค่ะ
คือ นะครับอย่าถามว่ายุคไหนสมัยไหน
อืม
ไอ้นี่ก็หาเรื่อง
อืมหรือหรือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเลยค่ะคุณจตุพรเป็นไปได้ไหมว่าอุดมการณ์นั้นของคุณภูมิธรรมเนี่ยมันไม่เหลืออยู่แล้วแหละย้อนกลับไปตอนรัฐบาลเอ่อตอนที่เพื่อไทยตบัดสัตว์จับมือกับพรรคสองลุงที่ยึดอำนาจมาสดๆร้อนๆเนี่ยมันก็จบลงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะย้อนไปพูดถึงถึงยุคของการเข้าป่าแล้วคิดว่าอุดมการณ์แบบนั้นยังมีอยู่เนี่ยมันมันไม่น่าใช่แล้วเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอก
มันมันไม่มันมันไม่ได้เกี่ยวกับเหลือไม่เหลือ
ค่ะ
แต่ประวัติศาสตร์บางเรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืม
คือถ้าทหารในกองทัพไม่มีความรู้สึกก็ช่างหัวกองทัพนะ
อ่า
บรรดาทหารผ่านศึกไม่มีความรู้สึกก็ช่างหัวทหารผ่านศึกนะ
อืม
เพราะว่า คือผมนี่เตือนเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกมันเริ่มก่ออย่าง ช้าๆ
ค่ะ
คือหาเรื่องให้เขาปฏิวัติ
ค่ะ
นะครับนี่ก็จะเป็นชนวนหนึ่ง
อืม
นะครับส่วนเรื่องว่ายังมีอุดมการณ์แบบพรรคคอมมิวนิสต์ไม่มีใครเชื่อหรอก
อืม
นะครับ จากลัทธิเหมามาลัทธิแม้วเนี่ยมันก็ฟังกันไม่ได้อยู่แล้วหรอก นะ
อยู่ที่อยู่ที่ความรู้สึกของทหาร
อ่า
การแต่งตั้งแบบนี้เหมือนไปแหย่รังแตนลักษณะแบบนั้นถูกไหมคะ
อ่า จากเลือดต้องล้างด้วยเลือดมาเลือดต้องล้างด้วยแฟบแล้วมันเอาอะไรไม่ได้หรอกนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่อง อุดมการณ์
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการสะกิดแผล
ค่ะ
ในทางการเมืองว่าอะไรที่ไม่ควรที่จะไปมีเรื่อง ก็ไม่ควรที่จะหาเรื่องเพิ่มเพราะตัวเองก็ไม่รัฐบาลก็ไม่ได้แข็งแรงอะไร
อืม
มันไม่ใช่แข็งแรงที่เสียงอะ
อืม
นะครับเพราะว่าในเสียงที่มีมันมีปัญหากันทั้งนั้นอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ผมก็ถึงไหนก็ตั้งกันไปนะครับก็แต่ว่าเตือนกันไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ว่านี่ก็จะกลายเป็นชนวนอย่างหนึ่ง
อ่า
นะครับเพราะ คือเขาไม่ได้มีความวิตกนะครับว่าคุณภูมิธรรมจะไปทำอะไรได้หรอก
ค่ะ
พรบการจัดการในกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันควบคุมดูแลกันได้อยู่แล้วแต่ว่า
อ่า
มันความรู้สึกอ่ะ
ค่ะ
มันไปแย่รังแตนกันทำไมอ่ะ
อืม
นะครับหรือว่า กองทัพไม่คิดอะไรเรากองทัพสมัยใหม่ นะครับซึ่ง ซึ่งซึ่งเนี่ยนะครับวันหนึ่งก็มีคนสะกิดแผล
ค่ะ
วันที่ยังไม่มีเรื่องก็ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
แต่วันที่มีเรื่องก็จะรู้ว่าไอ้เรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องเนี่ย
อืม
ช่างหาเรื่องเองแท้ๆ
อืมมันจะไม่ซีเหมือนที่นายก อุ๊งอิ๊งพูดหรือเปล่านะคะทีนี้ประเด็นเรื่อง สิบเอ็ด รัฐมนตรีที่อดีตสวสมชายออกมาพูดว่ามีชนักติดหลังอยู่นะแต่ว่านายกเองก็บอกไม่มีปัญหาอะไรอาจารย์ชูศักดิ์เองก็บอกว่าเนี่ยตราบใดที่ยังไม่มีคำวินิจฉัยคำพิพากษาก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังไม่มีการชี้ว่าผิดอันนี้มันสามารถอธิบายได้ไหมคะ
คือว่าคุณอุ๊งอิ๊งห่วงตัวเองเถอะ
ค่ะ
นะครับตัวเองควรจะซีกับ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 ตัวเองไม่ต้องซีเรื่องอื่นเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ค่ะ
กับมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับคดีอาญาและแพ่ง
อืม
ตอนที่คุณช่อพรรณิกาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเธอถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตภาพถ่ายวันนั้นเธออายุยังสมัครผู้แทนไม่ได้เลย
อืม
อนาคตใหม่อยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลย
ค่ะ
นะครับ เห็นไหมว่า และเธอก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองนะ
ค่ะ
เธอยังถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต
อืม
กรณีของเอปรินาก็เหมือนกัน
ค่ะ
ตอนมอบมอบมอบที่ให้กับเธอเป็นมรดกเนี่ย
ค่ะ
ที่ก็ยังไม่เป็นที่ที่ผิดกฎหมายทีนะ
อืม
นะครับพ่อได้มายังไงก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ว่ากฎหมายก็ยังไม่ได้ชี้ว่าผิด
ค่ะ
การผิดในเกิดขึ้นจากการตรวจสอบภายหลัง
อืม
เธอยังต้องถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ค่ะ
และถูกดำเนินคดีทางอาญาเห็นไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นการที่จะกล่าวอ้างในเรื่องคดีทางอาญาเนี่ย ก็เป็นความเข้าใจผิดอยู่แล้ว
กรณีของรัฐมนตรีกนกวรรณอธิบายได้ไหมคะหลังจากที่ศาลฎีกาชี้แล้วก็ประหารชีวิตทางการเมืองไปเสร็จปุ๊บศาล ศาลทุจริตเนี่ยก็ยกฟ้อง ตามหลังด้วยนะคะ
คือก็ดูคำวินิจฉัยเคสกรณีเศรษฐาทวีสิน
อ่า
เขาห้ามแม้กระทั่งการคบคน
อืม
ปัญหาว่าเอาแค่คบคนทุจริตคบได้ไหม
อืม
คือมาตรฐานทางทางจริยธรรมมันตั้งแรกเกิดเป็นทารกนะ เอาพระมาเป็นยังเหนื่อยเลย นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ง่าย
ค่ะ
คือท่านอาจารย์ชูศักดิ์ก็อธิบายตามหลักข้อกฎหมาย
ค่ะ
แต่ว่าต้องดูว่านะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอาญา
ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีแพ่ง
ค่ะ
และโดยความจริงไม่ต้องไปซีเรียสรัฐมนตรีหรอก
ค่ะ
นะครับไม่ซีเรียสตัวนายก